สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
นายสวัสดิ์ เจริญผลทนายความของนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตแกนนำกปปส.เปิดเผยก่อนเข้าฟังคำพิพากษาในคดีกปปส.ชุดกลางร่วมกันก่อกบฏก่อการร้ายจากการชุมนุมขับไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ศาลอาญารัชดาภิเษกว่าวันนี้ยังได้มาฟังการพิจารณาของศาลว่าจะอนุญาตให้รื้อคดีที่นายธาริต เพ็งดิษฐ์ได้ยื่นคำร้องขอรื้อฟื้นคดีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาจำคุกนายธาริตหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญาในความผิดฐานหมิ่นประมาทนายสุเทพเทือกสุบรรณเรื่องการก่อสร้างโรงพักทดแทนซึ่งต่อมาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพกับพวกในข้อหาร่วมกันกระทำผิดต่อหน้าที่ราชการในการจัดจ้างโครงการก่อสร้างโรงพักทดแทนหรือคดีฮั้วประมูลโรงพักมูลค่า ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนายธาริตจึงมองว่าตนเองไม่ควรถูกพิพากษาให้จำคุกในคดีนี้ อย่างไรก็ตามคดีนี้ถึงที่สุดแล้วเนื่องจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีคำพิพากษายกฟ้องนายสุเทพกับพวกไปแล้วทนายจึงได้คัดค้านไปว่าการขอรื้อฟื้นคดีใหม่นั้นต้องมีพยานหลักฐานใหม่ที่เกี่ยวข้องกับคดีนั้นเพิ่มเติมไม่ใช่ว่าชนะหรือแพ้ในคดีใดแล้วจะมาขอรื้อฟื้นคดีที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วได้ ซึ่งต้องรอฟังการพิจารณาของศาลว่าจะอนุญาตให้มีการรื้อคดีใหม่หรือไม่ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดอ่านคำพิพากษาชั้นอุทธรณ์คดีหมายเลขดำอมอท สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีและพวกหกคนร่วมกันฮั้วประมูลโครงการก่อสร้างโรงพักทดแทนสามร้อยเก้าสิบหกแห่งวงเงินงบประมาณ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทโดยนายสุเทพพร้อมพวกประกอบด้วยพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐอดีตรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีสัจจะคชหิรัญพันตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณบริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัดและนายวิษณุวิเศษสิงห์ได้เดินทางมาที่ศาลเพื่อรับฟังคำพิพากษาของศาลชั้นอุทธรณ์ด้วยตัวเอง ศาลระบุพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วยืนยกฟ้องนายสุเทพพร้อมพวกเพราะเห็นว่าการกระทำของนายสุเทพได้อนุมัติโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจ สามร้อยเก้าสิบหก แห่งเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยไม่ได้เสนอคณะรัฐมนตรีหรืออนุมัติเป็นดุลยพินิจที่สามารถทำได้ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบสัญญาเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัดให้เป็นผู้มีสิทธิ์ทำสัญญากับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะเชื่อได้ว่าเจ้าของโครงการได้ศึกษารายละเอียดมาเป็นอย่างดีแล้วจึงไม่ได้เป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด การกระทำของโจทก์ตามฟ้องจึงฟังไม่ขึ้น สำหรับสถานีตำรวจ สามร้อยเก้าสิบหก แห่งเดิมปล่อยทิ้งร้างผ่านมา สิบ ปี ปัจจุบันได้สร้างเสร็จเปิดใช้งานมีการของงบประมาณที่เป็นภาษีประชาชนทำต่อจนเรียบร้อยแต่ค่าชดเชยค่าเสียหายนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นโจทยื่นฟ้องบริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัดและศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้บริษัท พี ซี ซี ต้องชดใช้ค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งนี้คดียังอยู่อีกชั้นหนึ่งคือศาลปกครองสูงสุด กรณีดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษายกฟ้องนายสุเทพกับพวกเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงหก ในคดีก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก แห่ง โดยคณะกรรมการปปช.พิจารณาการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาแต่ละรายละเอียดแล้วมีมติเป็นเอกฉันท์ด้วยคะแนนเสียง แปด เสียง โดยการกระทำของนายสุเทพมีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และการกระทำของพลตำรวจเอกประทีป ตันประเสริฐมีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และมีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงตามพรบตำรวจ สองห้าสี่เจ็ด มาตรา เจ็ดสิบเก้า วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ ห้า และวงเล็บ หก การกระทำของพลตำรวจตรีสัจจะโคชหิรันและพันตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณมีมูลความผิดทางอาญาตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐมาตรา สิบ และมาตรา สิบสอง และตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และมีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาตรา เจ็ดสิบเก้า วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ ห้า และวงเล็บ หก การกระทำของพันตำรวจเอกจิรวุฒิจันเพ็ญ พันตำรวจเอกสุทธีโสธิพัฒน์พันตำรวจเอกพิชัยพิมลศิลป์พันตำรวจเอกณัฐเดชพงษ์วรินทร์และพันตำรวจเอกณัฐชัยบุญทวีมีมูลความผิดทางวินัยอย่างไม่ร้ายแรงตามพรบตำรวจแห่งชาติ สองห้าสี่เจ็ด มาตรา เจ็ดสิบแปด วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ สอง และวงเล็บ เก้า บริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัดโดยนายวิษณุวิเศษสิงห์กรรมการผู้จัดการผู้มีอำนาจลงนามผูกพันบริษัทและนายวิษณุวิเศษสิงห์ในฐานะส่วนตัวมีมูลความผิดทางอาญาตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สิบ และมาตรา สิบสอง ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบหก และตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบมาตรา แปดสิบหก แห่งประมวลกฎหมายอาญาดังกล่าว ส่วนผู้ถูกกล่าวหาอื่นได้แก่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว พลตำรวจโทธีรยุทธ์กิติวัฒน์และพลตำรวจโทสุพรพันธ์เสือข้อกล่าวหาไม่มีมูลให้ตกไป
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ